กรีดอายไลเนอร์ให้พอดีไม่หนาเกิน เคล็ดลับตาโตหวานแบบเป็นธรรมชาติ เคยส่องกระจกแล้วรู้สึกไหมคะว่าเรากรีดอายไลเนอร์ดีแล้ว แต่ทำไมหน้าดูแข็งดูดุหรือดูไม่เป็นธรรมชาติเอาซะเลย แล้วที่เขาบอกว่า อย่ากรีดอายไลเนอร์หนาเกินไป จริงหรือเปล่านะ วันนี้รายการสวยสมใจจะพาทุกคนไปหาคำตอบพร้อมเทคนิคกรีดอายไลเนอร์แบบพอดีที่จะเปลี่ยนลุคคุณได้ในพริบตา สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สวยสมใจรายการที่จะพาคุณอับสวยแบบไม่ต้องพึ่งแอป วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเล็กแต่ไม่เล็กเลยก็คือ การกรีดอายไลเนอร์นั่นเองค่ะ หลายคนกังวลว่าต้องกรีดหนาๆถึงจะเห็นชัดแต่บางครั้งกลับได้ลุคที่ดูไม่ละมุนหรือทำให้ตาดูเล็กลงไปอีกแล้วแบบไหนล่ะที่เรียกว่าพอดี ใครเคยกรีดไลเนอร์แล้วแฟนทักว่าทำไมวันนี้หน้าดูโหดขึ้นไหมคะ หรือเจอเหตุการณ์ที่กรีดแล้วต้องลบใหม่บ้างแชร์กันมาได้เลยค่ะ เคล็ดลับกรีดอายไลเนอร์ให้พอดี ไม่หนาไม่ดุ เริ่มจากความเข้าใจ รูปตาตัวเอง ถ้าคุณมีตาชั้นเดียวหรือตาเล็ก กรีดหนาเกินไปจะยิ่งทำให้ตาดูเล็ก ถ้าคุณมีตากลม กรีดบางเฉียบชิดขอบตาจะเปิดตาให้ดูหวาน ถ้ามีตาหลบใน ใช้เทคนิค tight lining หรือเขียนขอบตาด้านในช่วยเพิ่มความชัด เลือกอุปกรณ์ที่ควบคุมง่าย มือใหม่ควรเริ่มจากเจลไลเนอร์หรือดินสอเขียนตา liquid liner เหมาะกับลุคแป๊ะคมแต่ต้องมีฝีมือ ลองใช้พู่กันหัวตัดเกลี่ยให้ฟุ้งจะดูนุ่มนวลกว่าเส้นแข็งๆ เทคนิคการกรีดเส้น เริ่มจากกลางตาหางตาแล้วค่อยเชื่อมกลับไปหัวตา อย่ากรีดเส้นหนาตั้งแต่แรกให้ค่อยๆวาดแล้วค่อยเติม หางตาไม่ควรยาวหรือเฉียงเกินไปเพราะจะดูหลุดธีม เช็คความสมดุลทั้งสองข้าง ส่องกระจกตรงหน้าอย่าเอียงเพราะอาจทำให้ไลเนอร์ไม่เท่ากัน ถ้าเส้นหนาไปใช้ cotton bud จุ่มรีมูฟูเช็ดเบาๆไม่ต้องเติมซ้ำ อย่าลืม เซตด้วยอายแชโดว์ใช้แปรงจิ้มอายแชโดว์สีเข้มปัดทับเบาๆบนเส้นไลเนอร์ ช่วยให้ไลเนอร์ติดทนและดูฟุ้งละมุนเป็นธรรมชาติ สรุปสาระจากวันนี้ การกรีดอายไลเนอร์ไม่ใช่แค่เรื่องความสวยแต่เป็นศิลปะในการสร้างมิติให้ใบหน้า ความพอดี คือคำตอบของการดูดีแบบไม่เยอะไม่ล้นและไม่ดูพยายาม ไม่ว่าคุณจะไปทำงานนัดเดทหรือแค่ไปจ่ายตลาดดวงตาที่สวยอย่างเป็นธรรมชาติ ก็จะทำให้คุณดูมั่นใจในทุกสถานการณ์ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามสวยสมใจในวันนี้นะคะ หวังว่าเคล็ดลับการกรีดอายไลเนอร์ให้ พอดี จะช่วยให้คุณมั่นใจและสวยในแบบของตัวเองมากขึ้น ถ้าชอบเทคนิคแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ช่องของเราไว้ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวยสมใจสวยให้สุดแล้วหยุดที่สมใจแน่นอนค่ะ